ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ให้น่าอยู่ครับผม
ใช่ค่ะซึ่งเนื้อหาละครของเรานะคะก็สอดแทรกเรื่องของสาระความรู้รวมถึงความสนุกสนานไว้ด้วยค่ะซึ่งเหมาะกับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
ทุกวันเสาร์ 11 โมงเช้านั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมจะมาขอเปิดประเด็นในเรื่องของเราต้องมีเหตุผลกันหน่อย ในเรื่องของรั้วของชาติครับ พี่เก๊เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องมีทหาร
จริงๆเราก็มีคำถามอยู่เหมือนกันนะเคยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเพราะประเทศเราอ่ะก็ไม่ได้อยู่ในสมัยสงครามเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นั่นน่ะสิครับ แต่ก็ยังมีเยาวชนหรือว่าบางคนนะครับผมที่อยู่ในยุคใหม่เนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีทหารทั้งที่บ้านเมืองเราก็สงบสุข
ก็ไม่ค่อยสงสัยนะคะแต่ว่าก็เคยได้ยินบางคนเขาตั้งคำถามว่าตอนนี้ประเทศของเราก็ไม่ได้มีสงครามเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วนะอะไรแบบนี้
งั้นเราไปรับชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันค่ะ
โดน แดง แดง แดง
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเอ็มไปไหนเนี่ยแกมาเข้าไปรายงานตัวเกณฑ์ทหารก่อนเหรอ
ไม่อะมาเต้นเฉยๆ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมไม่ไปเต้นในผับอ่ะ
เปลืองตังค์เต้นตามงานนี่แหละฟรีประหยัด
โอ้ว่าแต่ปีนี้อายุเองก็ครบเกณฑ์แล้วนะเว้ยยังไงแกก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร
จะเกณฑ์ทำไมวะฮะทหารไว้ทำไมเนี่ยฮะรู้เหรอทหารไว้ทำไม บ้านเราไม่ได้มีสงครามซะหน่อยจะเกณฑ์ก็ไปเกณฑ์
เอ้ยเดี๋ยวจะไปไหนตกลงว่าได้ใบดำหรือใบแดง
ไบโอดีเซล
เฮ้ยบ้าเหรอเกณฑ์อาหารไม่ได้เติมน้ำมัน
ไปแล้วหิว
เอ้า
หิว
แล้วมันจะไปไหนของมันนะมันไม่เข้าไปเกณฑ์อาหารเหรอ
มันบอกไม่เกณฑ์อ่ะประเทศเราไม่ได้มีสงครามสักหน่อย
ฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ต่อมสำนึกอักเสบเลยไงไปตามมันมาแล้ว
ไปพี่
นี่ อย่าหวังเลยอย่าหวังเลยเจ้าอย่าหวัง
เข้าบ้านฉันได้อะ
เอาเฮ้ย ได้ใบดำเหรอลูก
ใบหนาด
เออดีจังเลยลูกว้ายเดี๋ยวก็ป้ายหน้าซะนี่ใบหนาดเอามาไล่ผีหรือไง
ทำอะไรแม่
ก็ซ่อมรั้วนะสิก็หมาหลังบ้านนะมันดุจะตายแต่แถมชอบปล่อยออกมาเดินเล่นด้วยนะเกิดมันเข้ามากัดคนในบ้านจะทำยังไงนี่เอาอย่างนี้แกว่างใช่ไหมไปเลยไปช่วยซ่อมรั้วให้หน่อยมาอุ้ย <laughs> ต้องกั้นให้ดีไม่ให้มันเข้ามาให้ได้อะไรของแกเนี่ยโอ้จะไปทำรั้วแหม เอ้า
เอา
อุ้ยแกนี่เกะกะจังเลยถอยไปแม่จะไปทางนี้
ตั้งแม่ตั้ง
อ๋อตั้งนะ
ตั้ง
โอ้แค่นี้แหละ แดดยิ่งร้อนอยู่
นี่ แกรีบกลับไปเกณฑ์ทหารเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยเอาไปให้ก็ได้แต่ขอเหตุผลดีๆสักข้อหนึ่งทหารมีไว้ทำไม
เนี่ยประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักทีเพราะมีคนคิดอย่างแกเยอะเกินไป
บอกเหตุผลดีๆมาเดี๋ยวไปเกณฑ์ให้เลยอะ
อ่ะให้หลายข้อเลยนะทหารเนี่ยไม่ได้มีไว้รบไว้ป้องกันประเทศอย่างเดียวแต่ทหารยังมีหน้าที่คอยช่วยเหลือประชาชนด้วยนี่แกเห็นในข่าวไหมเวลาที่ประเทศเนี่ยเกิดภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วมภัยแล้งไฟป่าโรคโควิดโรคระบาดหรือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆทหารเนี่ยยังมีหน้าที่มาคอยช่วยดูแลเรา
จริง
อ่ะ เขาก็มีหน่วยงานอื่นดูแลอยู่ไง
อันนี้ก็จริง
ใช่ไหม
แต่ว่าทหารมีกำลังพลความพร้อมทางเครื่องไม้เครื่องมือมากดูแลเราได้ตลอดเวลา
อันเนี้ยจริงที่สุด
เอ้ยพูดดี
ตกลงอยู่ฝั่งไหนเนี่ยบอส
ยืนข้างความจริง
เอ้ยเอาไปอีกหนึ่ง
พี่เจนผมได้ยินมาว่าทหารเขามีนโยบายจะลดกำลังพลอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่เขากำลังทำอยู่เป็นนโยบายเน้นความสมัครใจรับคนที่อยากเป็นจริงๆ ไปได้แล้ว
แป๊บนึง
เอ้าเสียงแม่นี่แม่
โอ้ยโอ้โห แสบมาโอ้โหดูดิโอ้ยแกจะร้องทำไมเนี่ยฉันหนักกว่าแกอีก
แม่หมดเลยเนาะ เสื้อก็ขาดด้วย
พ่อไปช่วยแม่นี่แหละไอเราก็นึกว่าโดนหมากัด
ใช่ที่ไหนได้แม่ตกใจอยู่บนบ้านห่างจากหมาเป็น100 เมตร
ส่วนเราก็เดินเข้าทางหมาเต็มๆเลยอ่ะ
ก็แม่น่ะบอกเอ็มแล้วไง ว่าให้หาช่างน่ะมาซ่อมรั้วกันหมากันขโมยให้แม่หน่อยเอ็มก็ไม่สนใจอะไรเลยเอ็มรู้ไหมว่าสมัยเนี้ยความปลอดภัยเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะลูกนะมันมีทั้งหมาบ้าหมาไม่ได้เรื่องอุ้ยคนบ้าก็มีนะลูก
ก็จริงของแม่ครับ
แกเห็นไหมขนาดบ้านเรามีรั้วหมามันยังเข้ามาได้เลยอะประเทศเราก็เหมือนกันต้องมีรั้วไว้ป้องกันอันตรายจากคนไม่ดีใช่ไหม ทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลคิดดีๆเพราะถ้าเกิดว่าทุกคนคิดก่อนทำประเทศเราก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
งั้นไปแล้ว
ไปไหนไปเกณฑ์ทหารใช่ไหม
ไปฉีดยาแก้หมาบ้า
เอา
พอฉีดเสร็จแล้วก็จะไปเกณฑ์ทหารให้ไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวแม่ไปทำรั้วต่อนะลูกนะ รีบไปรีบมานะลูก ไปไหนกันหมดนะลูก
นู่นน่ะแม่
ว้ายตายแล้ว แม่มาทำอะไรอยู่ตรงนั้น
แนวตั้งแม่แนวตั้ง
อ๋อแนวตั้งแนวตั้งจ้ะจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปทำรั้วต่อนะลูกนะ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปละครสั้นเรื่องรั้วของชาติ ซึ่งผมว่าก็น่าจะพอไขข้อสงสัยที่หลายคนเนี่ยสงสัยกันไปแล้วนะครับ
ที่ไม่ใช่เปรียบเทียบแค่ว่าทหารคือรั้วของชาติอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าทหารก็มีอีกบทบาทหลายอย่างที่ต้องดูแลประชาชนค่ะ
งั้นเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ชมกันดีกว่าครับว่าเขาคิดกันยังไง
ก็รู้สึกว่าต้องมีอะค่ะ เพราะว่า มันมีแล้วก็อุ่นใจค่ะ ถ้าแบบเปรียบเทียบบ้านกับทหารใช่ไหมคะ ทหารก็น่าจะเป็นเหมือนเสาบ้านอะไรเงี้ยค่ะ คือเวลาคนมองเข้าไปก็อาจจะแบบคิดถึงประตูคิดถึงหน้าต่างอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วทหารที่เป็นเสาอะมันก็เป็นอะไรที่แบบมีแล้วอุ่นใจ มีแล้วขาดไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าต้องมีค่ะ
ผมคิดว่าทหารมีความจำเป็นที่จะต้องมีไว้ครับ เนื่องจากดูจากสถานการณ์โลกในปัจจุบันเนี่ย ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยยังทำการสู้รบกัน เกิดความขัดแย้งกันอาจจะก่อให้เกิดสงครามที่ลุกลามบานปลาย ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อประเทศเราได้
จริงๆ รู้สึกว่าทหารจำเป็นกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็มีหน้าที่ของเขาในการแบบปกป้องประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของพวกงบประมาณที่เขาไปใช้ในการจัดซื้อพวกยุทโธปกรณ์หรือว่าอาวุธอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอะค่ะ อยากให้ งบประมาณในส่วนไหนที่มันเอาไปใช้ในที่อื่นได้ ก็อยากให้เอาไปใช้กับปากท้องของประชาชนมากกว่า
ประเด็นนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ ว่าทหารเนี่ยเหมือนเสาบ้าน ถึงจะมองไม่เห็นแต่ไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องของความอุ่นใจใด ๆ ด้วยค่ะ
ใช่ครับ แต่ก็จริงนะครับผมเมื่อเวลาเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรเนี่ยทหารเนี่ยก็จะออกมาช่วยเหลือก่อนตลอดเลยครับ
แต่ถึงเราจะไม่ใช่ทหารนะคะ หน้าที่ของการปกป้องประเทศชาติของเรา ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันค่ะ
โดยเฉพาะคนเจนใหม่อย่างเรานั่นเองครับ
ต้องใช้เหตุผล
และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการแล้วพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
สำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา